สวัสดีครับ จากเพจ Camry friend นะครับ เอ ซี วี สี่ศูนย์สี่หนึ่ง วันนี้มา รีวิว ไฟ Ambient Light นะครับ คันนี้เป็นสมาชิก เก่าของเรามาก็หลายรอบแล้วทำนู่นทำนี่ รอบนี้ก็มาจัด ไฟ Ambient Light เปลี่ยนฝาครอบเลน เพราะว่ารถไปชนมา เปลี่ยนโคมใหม่ Extimo หนึ่งคู่ แล้วก็ย้ายไฟ Fortuner สี่ตานะครับ มาใส่โคมใหม่ อันนี้ผมก็มารีวิว อ่า Ambient Light พร้อมไฟสองเท้านะครับ สิบจุดนะครับ สวยงามหรูไฮโซนะครับ คันนี้ทำครบหมดแล้วนะครับ ทำกับเรานี่แหละ เหมือน จะเหมือนรถผมทุกอย่างแล้วล่ะคันนี้ ครบหมดเลย ครับ ฝั่งซ้ายบ้าง งดงามนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูแอปดีกว่า อ่านี่คือหน้าตาแอปนะครับเดี๋ยวดูไฟไปด้วยแล้วกันนะจะได้ เห็นชัดๆอ่าเดี๋ยวเราเปิดสีม่วงค้างนะครับ ม่วงค้างครับผมไอบู เขียว เหลือง ขาว อ่าหรือว่าเราจะจิ้มในนี้ก็ได้ จิ้มไปเลย จะได้มาไหนจิ้มเลย หรือเราจะหมุนก็ได้ อ่านะครับแล้วก็จะมี เปิดตามเพลงได้ตรงนี้มันเปิดตามเพลงนะครับเปิดตามเพลงคือตรงนี้ แล้วก็มีสไตล์ก็คือ จะให้มันเป็นสีเดียว หรือว่าหลายสีหรือกระพริบหรืออะไรเงี้ยเนี่ยครับ จะเป็นสเต็ปเขา นะครับ อันนี้ก็เป็นเจ็ดสี กระพริบ โอเคนะครับผมสนใจก็ติดต่อสอบถามได้เลยทักข้อความมาครับผมสวัสดีครับ